สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการ Xshot Cardgame นะคะ ก็วันนี้เราจะมารีวิว BFT KDEX 12 ค่ะ เป็นของ Dragon World สาย 5 เขานะคะ ก็ intro มาเลย
Xshot Cardgame
ใช่ค่ะ ก็ก่อนจะเข้าเรื่องนะคะ เราก็จะขอขอบคุณบริษัท Kit and Kit นะคะ ที่ส่งการ์ดมาให้เรารีวิวนะคะนี้ เขาส่งมาให้เรารีวิวทั้ง 2 กล่องก่อนเลยนะคะ มี 5 เขาแล้วก็ Hero World โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องกันเลย เราจะไม่รอช้านะคะ เราจะมาต่อกันเลยนะคะBFT KDEX 12 นะคะ ชุดนี้ แล้วก็ deck รวมพลังกองทัพมังกร 5 เขา Dragon World Extra นะคะ 1 กล่องมีการ์ด 54 ใบ อันนี้เป็นกล่อง 59 บาทเนาะ Feature card Buddyfight แถมฟรีการ์ดเรืองแสงในกล่อง deck พร้อมเล่น 1 กล่อง เริ่มเล่นได้เลย อันนี้นะคะ ก็อันนี้การ์ดเรืองแสงเนาะ ก็อันนี้จะเป็นข้างกล่องนะคะดูเบลกิกันติก แล้วก็ มี QR code นะคะ แล้วก็สแกนรายชื่อการ์ดได้ มี 54 ใบในกล่องเนี่ย แล้วก็แถมการ์ดเรืองแสง สำหรับผู้เล่น อันนี้ก็จะเป็น YouTube Channel นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นข้างกล่องเหมือนกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไป unboxing กันเลย
คำเตือน ใช้มีดอย่างระมัดระวัง ควรมีผู้ปกครองดูแล
โอเค มาแล้วนะคะทุกคน ใบแรกนะคะ ราชันมังกรห้าขาวดำ เป็นโอมนิลอดนะคะ ไม่สามารถ call การ์ดนี้ลงสนามในช่องกลางได้นะคะ แล้วก็ call cost จ่ายหนึ่ง gauge นำการ์ดบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ soul ของ monster นี้ เมื่อพลังชีวิตเราได้รับความเสียหายหากมี 6 หน่วยหรือต่ำกว่านะทำลาย monster ในสนามคู่แข่ง 1 ใบ อันนี้มี soul guard นะคะ จะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราเนี่ยชอบเล่นสายห้าเขามากเลย เพราะว่ามันสนุกมากแล้วมันเท่ด้วยแล้วก็แบบดำใบเนี้ยหายากมาก มันก็ไม่ได้ยากหรอกค่ะ แต่มันสุ่มหลังกล่อง สุดยอดราชันมังกรห้าเขาไคเซอร์ดำ call cost จ่าย2 gauge และนำการ์ดนี้วางทับ monster ในสนามที่มีคำว่าดำนะคะ แล้วก็ ไม่อ่านแล้วกัน เมื่อพลังชีวิตเราจะกลายเป็นศูนย์เนี่ย เราสามารถถอด soul ออกจากการ์ดนี้นะคะเพื่อให้พลังชีวิตเราเนี่ยได้กลายเป็น1แล้วก็เมื่อเริ่มต้น Attack Phase เนี่ยทำลายการ์ด1ใบในสนามคู่แข่งนะคะอันนี้ให้มา3อันนี้ให้มา4ใบกันเลยนะคะ มังกรอัศวินห้าเขามิซารุผู้ใช้ดาบมาร ไม่สามารถ call การ์ดนี้ในสนามลงกลางได้นะคะ แล้วก็จ่าย1 gauge เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใส่พลังชีวิตเรา เราสามารถจ่าย1 gauge เพื่อจั่วการ์ด1ใบ อันนี้ให้มา2ใบ มังกรอัศวินห้าเขาดูเบลผู้ใช้ดาบเพลิง ไม่สามารถ call ลงช่องกลางได้นะคะ แล้วก็ เมื่อพลังชีวิตเราเนี่ยได้รับความเสียหายนำการ์ดเข้า gauge แล้วก็ใช้ได้เพียง1ครั้งใน1 turn อันนี้ให้มา4ใบนะคะ มังกรอัศวินห้าเขาเมรักผู้ใช้หอกน้ำแข็ง ไม่สามารถ call ช่องกลางได้ แล้วก็หากเรามี monster ที่มีคำว่าห้าเขาในใบอื่นนะคะ ในสนาม การ์ดนี้เนี่ยจะได้รับ penetrate แล้วก็เมื่อพลังชีวิตเราได้รับความเสียหายจ่าย gauge เพื่อลดความเสียหาย1หน่วยนะคะ อันนี้ให้มา2ใบ มังกรอัศวินห้าเขาแม็กเลสผู้ใช้ศรวายุ เมื่อพลังชีวิตเราได้รับความเสียหายจ่าย gauge เพื่อทำลาย monster ในสนามคู่แข่ง1ใบที่มีไซส์1หรือต่ำกว่านะคะ อันนี้ให้มา4ใบ มังกรอัศวินห้าเขาอันคายผู้ใช้ไม้เท้าทรายไม่สามารถ call ลงช่องกลางได้ เมื่อพลังชีวิตเราได้รับความเสียหาย หากเราไม่มี monster ในช่องกลาง ย้าย monster นี้มายังช่องกลางได้นะคะ แล้วก็เมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายสำเร็จเนี่ยจะได้ gauge แล้วก็ได้รับพลังชีวิต1หน่วยนะคะ อันนี้2ใบ มังกรอัศวินห้าเขาอริออตแห่งเกียวสว่านแสง ไม่สามารถ call ลงช่องกลางได้ แล้วก็เมื่อเราสั่งการ์ดที่มีคำว่าห้าเขาในชื่อการ์ดโจมตี เราได้รับพลังชีวิต1หน่วยนะคะ แล้วก็เรา ใช้ได้เพียง1ครั้งใน1 turn แล้วก็ตราบเท่าที่เรามี monster ที่มีคำว่าห้าเขาในชื่อการ์ดใบอื่นในสนาม ที่ไม่ใช่ monster ที่มีคำว่าไอตัวมันเองเนี่ยไออาริออตเนี่ย การ์ดนี้จะได้รับอีกคีหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น2คีเนาะ อันนี้2ใบ มังกรอัศวินห้าขาวฟาโดแห่งค้อนดินระเบิด อันนี้ call การ์ดนี้ได้ในสนาม เราต้องมีการคำว่าห้าเขานะคะ2 Dragon Shield โล่แห่งมังกรราชันร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีและเราไม่มี monster ในช่องกลาง เคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีและเราได้รับ ความเสียหาย1หน่วยนะคะ การ์ดนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ อันนี้ให้มา4ใบนะคะ Dragon Card Dragon Card ไปเถอะ ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อมี monster ในสนามเราถูกโจมตีนะคะ เคาน์เตอร์ย้ายเป้าหมายการโจมตีมาที่เรา แล้วก็จั่วการ์ด1ใบ อันนี้นะคะ อันนี้ให้มา2ใบสิ คำสาบานห้าเขาดาโกแอคเซป ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อพลังชีวิตเราได้รับความเสียหาย เคาน์เตอร์ call monster size 2หรือต่ำกว่าที่มี5เขาในชื่อจากช่อง drop เข้าสู่สนามช่องซ้ายหรือช่องขวาโดยจ่ายค่า call cost นะคะ อันนี้2ใบ Dragon Shield โล่แห่งมังกรเขียว ร่ายการ์ดได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีเราไม่มี monster ในช่องกลาง ยกเลิกการโจมตีและได้รับพลังชีวิต1หน่วยนะคะ อันนี้4ใบ Dragon Shield โล่แห่งมังกรฟ้าร่ายการ์ดได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีและเราไม่มีมอนช่องกลาง ยกเลิกการโจมตีนะคะนำการ์ดเราเข้า gauge 2ใบ ดากอนิกิมัวร่ายการ์ดได้เมื่อมี5หน่วยต่ำกว่า ทิ้งการ์ดทุกใบมือนะคะ แล้วก็จั่ว3ใช้ได้1ครั้งใน1 turn อันนี้2 Dragonic Charge นำการ์ด2ใบเข้า gauge นะคะ อันนี้2ใบ ดาบมังกรห้าเขาเขี้ยวจักรพรรดิจ่าย1 gauge และพลังชีวิตเราได้รับความเสียหาย1หน่วย เมื่อพลังชีวิตเราได้รับความเสียหายนอกจากการโจมตีเราได้รับพลังชีวิต1หน่วยนะคะ ใช้ได้เพียง1ครั้งใน1 turn อันนี้ให้มา4ใบนะคะ แล้วก็ Impact นะคะ สัตว์ลับราชันมังกร Giga Howling Crusher รายการนี้ได้เมื่อมี buddy monster หรือ monster ที่มีคำว่าดำนะคะในชื่อ แล้วเราเนี่ยสวมใส่อาวุธอยู่ โดยเราและคู่แข่งต้องไม่มีมอนในช่องกลาง call cost ไป cast cost จ่าย3 gauge เลือก monster ในสนามเรา1ใบและสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งเท่ากับค่า critical ของ monster นั้นนะคะ และ item บนสนามเราเนี่ย1ใบ และความเสียหายไม่สามารถถูกยกเลิกได้ อันนี้ให้มา4ใบนะคะ แล้วก็ flag Dragon World เปล่าๆ pure ๆเลย โอเคค่ะ ก็ จบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับการรีวิว BFT KDX12 นะคะ ก็ใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ